วิธีการลบตัวตรวจจับนะครับ ส่วนในขั้นตอนนี้ก่อนจะลบตัวตรวจจับนะครับเราก็มาเช็คตัวตรวจจับกันว่าอยู่ในโซนอะไรบ้างนะครับ ขวามือนะครับ ที่หน้าจอขึ้นว่า 41 นะครับก็คืออยู่ในโซน 41 นะครับ ซ้ายมือนะครับ คือโซน 42 นะครับก็คือตัวตรวจจับอยู่โซน 42 นะครับ วิธีการลบนะครับขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มรีโมท off นะครับ เพื่อที่ให้ตัวเครื่องเข้าในโหมด Standby นะครับขั้นตอนที่ 2 กดปุ่ม Delete Sensor ครับ
โปรดใส่รหัสผ่าน
ใส่รหัสผ่านครับ
กดดอกจันสี่เหลี่ยมเพื่อตรวจสอบหมายเลขตัวตรวจจับในแต่ละโซน หรือกดหมายเลขโซนตามด้วยหมายเลขตัวตรวจจับเพื่อกำหนดคุณลักษณะของตัวตรวจจับ หรือกด Delete เพื่อลบตัวตรวจจับ
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันครับ โซน 8 มี 0 นะครับ โซน 7 ไม่มีตัวตรวจจับคือ 0 นะครับ โซน 6 ไม่มีตัวตรวจจับนะครับคือ 0 ครับ โซน 5 ไม่มีตัวตรวจจับนะครับคือ 0 ครับ ส่วนโซน 4 คือโซน 42 ก็คือมีตัวจับอยู่ 2 ตัวนะครับต้องการลบ 41 ให้กด 41 ครับ
เลือก0หรือ1เพื่อตั้งโปรแกรมตัวตรวจจับแต่ละตัว
เสร็จแล้วกด Delete ครับ เพื่อที่ลบ
กดดอกจันสี่เหลี่ยมเพื่อตรวจสอบหมายเลขตัวตรวจจับในแต่ละโซน
ตัวตรวจจับ
หรือกดหมายเลขโซนตามด้วยหมายเลขตัวตรวจจับเพื่อกำหนดคุณลักษณะของตัวตรวจจับ หรือกด Delete เพื่อลบตัวตรวจจับ
กดเครื่องหมายดอกจันครับ โซน 4 ก็คือเราต้องการลบ 42 นะครับกด 42
เลือก0หรือ1เพื่อตั้งโปรแกรมตัวตรวจจับแต่ละตัว
กดปุ่ม Delete ครับ
กดดอกจันสี่เหลี่ยมเพื่อตรวจสอบหมายเลขตัวตรวจจับในแต่ละโซน หรือกดหมายเลขโซนตามด้วยหมายเลขตัวตรวจจับเพื่อกำหนดคุณลักษณะของตัวตรวจจับ หรือกด Delete เพื่อลบตัวตรวจจับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับกดปุ่ม Remote Off ครับ ไว้ให้ตัวเครื่องเข้าในโหมด Standby นะครับ แล้วก็เช็คดูตัวตรวจจับครับว่ายังอยู่ในตัวเครื่องควบคุมหลักหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็คือไม่ขึ้นแล้วครับก็คือไม่รู้จักแล้วครับ ทั้งสองตัว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ได้ไหมพี่ตัว พี่ตัว